ผมว่าถ้าเกิดมีสิบก็เต็มสิบ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ เมื่อก่อนอ่ะโอ้โหน้ำมันกระเด็นนี่แบบ
อืม
ตอนเดี๋ยวนี้เข้าฉากคือแบบพอกระเด็นแล้วว่าเออเออง่ายขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เอาเลยว่าจากคนที่ทำกะเพราไม่เป็นผมว่าก็คือทำเป็นเลย
คือตอนนี้กะเพรานี่พักก่อนเลยอ่ะ
คือถ้าเกิดจะบอกกินเมนูอะไรกินเมนูอะไรครับ กะเพราไหม
ไม่ค่ะยังก่อน เบรกไว้ก่อน
<laughs> คือ คือตอนเวิร์กช็อปนี่คือแบบพอทำเองอ่ะใช่ไหมเราก็ต้องกินเองเพราะว่าเราไม่มีใครกิน
อืม
<laughs> ก็ต้องกินเองแล้วถ้า
คือวันวันเวิร์กช็อปเนี่ย ทุกคนจะไม่ไม่ต้องกินข้าวไป
ไม่กินข้าวไป
ไปทำกินเองที่นั่นใช่
ใช่ครับ
เอาจริงๆคู่เรามีพื้นฐานการทำอาหารปะ
เอาจริงๆแล้วอ่ะสำหรับตัวผมอ่ะพอมีบ้างข้าวผัดอะไรอย่างงี้ไข่ดาวไข่เจียวอะไรเงี้ยทำพอทำได้คือเอาชีวิตอยู่รอดได้
อ่า อืม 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 ของผมก็ ระดับหนึ่งดีกว่า
ก็
ประมาณหนึ่ง
ก็ไม่นะก็เก่งนะ เอาจริงทำเก่งผมเคยชิมตอนนั้นฝีมือเขา
อ่า
ที่คอนโดตอนนั้นทำอะไรผัดเหมือนคล้ายๆเป็น ซุกี้ไม่ใช่ซุกี้เด้
วันนั้นทำ
หม้อไฟเหรอหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
สักอย่างหนึ่ง
สักอย่างผมจำจำเมนูไม่ได้ละ
อืม
แบบเอามารวมๆกันผัดให้กิน
อ่า
อร่อยอร่อยอร่อย
ทำประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
มีฝีมือฝีมือ
ครับ
แล้วพอไปเรียนเออมันได้เทคนิคอะไรยังไงบ้าง
ก็ได้เอาได้ท่าที่ถูกต้องก่อน
อ่ะการจับมีดที่ถูกต้อง
การใช้มีดที่ถูกต้อง การจับ ตอนหั่นตอนสับ
ใช่ครับ
การเอ่อใช้ไฟใช้กระทะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม
ท่าทางที่ถูกต้องเพราะท่าทางถูกต้องอ่ะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะถูกต้องตาม
อืม ใช่
เป็นไงหลงรักการทำอาหาร
คือก็ชอบจริงๆชอบอยู่แล้ว แล้วก็พอได้เวิร์กช็อปได้แบบ เอ่อเรียนรู้ skill เพิ่มขึ้นก็ยิ่งแบบยิ่งชอบขึ้นไปอีก แต่ว่า คือบางบางทีที่เรียนไปเราก็อยากจะกลับไปทำอาหารเอง แต่ว่าด้วยครัวที่ไม่เอื้อ
ต่างกัน จริงพอเป็นครัวเป็นครัวที่เป็นครัวจริงๆผมรู้สึกว่าทำอาหารสนุกนะ
อืมใช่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 
ด้วยพื้นที่ด้วยการที่แบบไฟเอยการคุมไฟแบบสนุกแต่พอมันเป็นแบบที่บ้านมันอาจจะแบบไม่สามารถคุมไฟได้แรงขนาดนั้นหรือทำเมนูได้หลากหลายขนาดนั้นครับ
อืม ใช่ใช่ อืม
เพราะหลายคนพอมันมีพื้นฐานแล้วอะแบบ เหมือน เขาเรียกอะไรมันสามารถไปต่อยอดอะไรได้
อืมครับ
มัน
ขั้นนั้นขั้นไหน
ขั้นไหนล่ะครับ
อืม
ก็เผื่อจะมีแบบซีรีส์ละครในเกี่ยวกับทำอาหารอีกผมพวกผมก็ยินดีครับเพราะว่าเรามีพื้นฐานละ
อ่า
เออถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อ
ไม่ต้องเวิร์กช็อปละ อุตส่าห์พูดให้ได้ยินนะเนี่ย
<laughs> แบบเผื่อมีซีรีส์มีละครอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการทำอาหารพวกผมก็พร้อมเพราะมีพื้นฐานแล้วก็จะง่ายขึ้นละ
อืม อืม อ่า
ครับผม
แล้วจริงๆในกองคือ ทุกคนได้ชิม
คือผมว่าชิมกันเอง
คือ ชิมกันเอง
เพราะว่าในฉากก็จะมีการทำผัดจริงนะครับแล้วเอออ่ะพอเป็นเชฟมาลองชิมว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อืม อืมแต่ส่วนใหญ่ก็จะชิมกันเบื่อตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วอะอืมเพราะว่าเวิร์กช็อปกันหลายคน
ก็มีการชิม ใช่ใช่ใช่ ต่อ หลายคนครับ
ครับ
ทำกันแล้วก็ชิมตรงนั้นเลยแบ่งว่าเฮ้ยรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแบ่ง
อืม
ผมว่าถ้าเกิดมีสิบก็เต็มสิบ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับเพราะว่าผมกินเองยังไม่ให้ใครชิม <laughs> ก็เลย ก็เลยให้สิบไว้ก่อนเพราะผมชิมแล้วของตัวเองอร่อย
อ่า
number one
อืม
เต็มสิบ
ผมก็เต็มสิบครับ
เพราะว่า
เพราะว่าก็เนี่ยกินเอง
มุกซ้ำแล้วมุกซ้ำแล้ว
อ๋อเหรอ ไม่ เต็มสิบก็ให้เก้าแล้วกัน
อ่า
อ่าถ่อมๆไว้หน่อยเพราะว่าอีกอีกหนึ่งเอาไว้ไว้เผื่อคนบอกว่าไม่อร่อย
นี่ หนึ่งคะแนน อ๋อเผื่อ
เผื่อ
อีกหนึ่งไว้เผื่อไว้
เออ
เอาจริงๆเรามองว่าการทำอาหารยากนะ
ยากไหมเหรอครับอืมตอนแรกนะคิดว่ายาก เพราะเกี่ยวกับพอทำที่บ้านคุมไฟหรือคุมอะไรอย่างเงี้ยมันเราไม่รู้แล้วการจัดท่าทางอะไรเงี้ยแต่พอมาเวิร์กช็อปได้ลองเข้าครัวจริงๆผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายกว่าที่คิดเมื่อก่อนอ่ะโอ้โหน้ำมันกระเด็นนี่แบบ
อืม อืม อืม
ตอนเดี๋ยวนี้เข้าฉากคือแบบพอกระเด็นแล้วว่าเออเออ
อืม อืม
เจ็บเหมือนเดิม
ใช่
ไม่แต่ดีมันรู้สึกว่าเอ้ยมันรู้สึกว่าง่ายขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ก็รู้สึกว่าคือคือพอเรา เขาเรียกอะไรรู้จักวัตถุดิบอะครับรู้จักวัตถุดิบเนื้อสัตว์แต่ละชนิดหรือว่าผักแต่ละแต่ละชนิดอะไรเงี้ยคือถ้าเรารู้ว่า ว่าอะไรควรทำแบบไหนวิธียังไงเงี้ยครับเราก็จะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นแล้วก็สนุกกับมันมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับเพราะเวลาเวลาหั่นผักแต่ละชนิดมันก็ไม่เหมือนกันวิธีหั่น่
อืม ใช
คนละแบบกันอะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะแบบแครอทเนี้ยจะมีคนชอบเป็นพิเศษเทคนิคเยอะบอกแล้วผมจากที่แบบเอ้ยไม่ก็เจ็บไปเยอะครับเจ็บไปเยอะเหมือนกัน
อืม
ในเข้าฉากโอ้โหคุมไฟแล้วไฟมันแรงมากพอไฟมันแรงมากเนี่ยโอ้โห
เมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวานนี่แบบไฟเนี่ยผ่าตรงนี้เลย
อืม
แต่ว่าก็สนุกพอทำจริงๆแล้วสนุก
สนุกอืม
เอาง่ายๆว่าทุกครั้งที่เข้าฉากในครัวก็จะได้ แผลได้อะไรมา
ก็จะมีมีน้ำมันกระเด็นมีอะไรอย่างงี้ครับ
เราล่ะแม่
ผมเป็นช่วงแรกๆเป็นช่วงแรกๆที่ได้เข้าครัวอ่าแต่พอหลังๆเนี่ยมันด้วยด้วยเนื้อเรื่องด้วยอะไร
อ๋อ
เราจะกลายเป็นคนคุมละ
ใช่
เราก็จะสั่งเขาทำอย่างเดียว่อ่า
ใช เขาเขาจะมาท่านี้ตลอด
ใช่
เหลืออีกสิบนาทีเตรียมจานนะละ
เออ หิวแล้วเร็ว
เร็วๆอย่างเงี้ยมาอย่างนี้ตลอดโอ้ผมก็ครับเชฟ
ๆเออ
น้ำมันกระเด็นครับเชฟ
เพราะนอกจากการทำอาหารแล้วความฟินก็จะได้เห็นใช่ไหม
โอ้แน่นอนครับ
แน่นอนครับแน่นอนก็
แน่นอน ในคงในครัวเคาน์เตอร์
เออ
เออเราก็ทำอาหารครับในคงในครัวเคาน์เตอร์เรา
ใช้ใช้คำว่ากินเรียบ
พออาหารเสร็จวางบนเคาน์เตอร์แล้วก็กินข้าวกัน
อ่า
เราไม่ spoil ให้แฟนๆได้ฟินกันบ้างเหรอ
ไม่ไม่ไม่เอางี้ดีกว่า คือจะคือ ถ้าถ้าคิดถึงซีนแบบอะไรพวกนั้นน่ะ ก็อยากให้นึกถึงแบบ อาหาร มันครบรส
อืมใช่
มันเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานมันมีหมด่
ใช ใช่ครับ
อ่าแล้วแต่ช่วงเวลาที่ว่า เราสองคนอยากกินกันตอนไหนใช่
อ่า
มื้อหลักอยู่ในเรื่อง
ถูกต้องนี่เป็นไง ขายเก่งอยู่แล้ว
<laughs>